ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาจัดอันดับกันนะครับผมนะฮะกับเผ่าที่สวยงามที่สุดนั่นเองนะครับผมนะฮะถึงแม้เนี่ยตอนนี้คือมันยังจะทำไม่ได้นะครับผมนะแต่ก็ยังพอมีข้อมูลนะครับผมนะที่ทำให้เห็นธาตุแท้ได้ว่าเฮ้ยเผ่าที่มันตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีความสวยงามขนาดไหนนะครับผมนะฮะเบื้องต้นนะครับผมนะก็รู้ข้อมูลบางส่วนนะครับผมนะที่ทำให้รู้ได้ว่าเฮ้ยเผ่าบางเผ่าเนี่ยมี skill ติดตัวอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะอย่างเผ่าสกายตอนนี้เท่าที่รู้มาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นการฮิวเลือดนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมในเรื่องของการฮิวเลือดนะครับผมนะฮะส่วนทางของเผ่าฟิชแมนเนี่ยนะครับผมนะเหมือนจะมีการเพิ่มเกราะขึ้นมานะครับผมนะฮะเป็นจำนวนหนึ่งนะครับผมนะน่าจะหนาพอสมควรเลยนะครับถึกทนอะไรประมาณนี้นะครับส่วนทางของเผ่ามิงนะครับผมนะน่าจะเพิ่มความเร็วไม่น้อยเลยนะครับผมนะน่าจะเร็วมากๆด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีบางเผ่าที่เหลือเนี่ยนะครับผมนะยังไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะเราจะไม่เจาะจงเกี่ยวกับข้อมูลนะครับเราจะมาพูดถึงความสวยความงามแล้วก็ความเท่เท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่านะครับผมนะเผ่าไหนจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับย้ำก่อนเลยนะครับผมนะการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมนะเป็นความคิดส่วนตัวของพี่นั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนนะครับผมนะฮะขอประเดิมด้วยการสุ่มผลละกันนะคุณผู้ชมฮะก็ไม่ได้สุ่มผลมานานแล้วนะครับผมนะหลายคลิปแล้วด้วยนะครับผมนะขอสุ่มผลหน่อยได้กันนะครับผมนะฮะไปครับเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โหไอเราก็นึกว่าจะมีดวงมาด้วยนะครับผมนะฮะแหม่ไม่ได้พกดวงมาด้วยสี่วันนี้นะครับผมนะขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันสำหรับใครที่อยากได้ก็มาเก็บเอาไปเลยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะกับห้าอันดับเผ่าที่เท่ที่สุดนั่นเองนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับที่ห้านะครับผมเป็นเรื่องของเผ่ากูลนั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าเผ่ากูลไม่เท่อย่างนั้นหรอทำไมถึงอยู่อันดับที่ห้านะครับคือความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับผมนะจะบอกว่ามันเท่ไหมมันเท่นะครับผมนะแต่พี่มองว่ามันเยอะไปหน่อยนะครับผมนะฮะเวลาที่มันแปลงร่างเนี่ยนะครับผมนะผลปรากฏว่ามันจะมีปีกเนี่ยนะครับผมนะคือมันเกินจริงไปไหมนะครับผมนะมีตั้งหกปีกเลยนะซ้ายสามขวาสามนะครับผมพี่มองว่ามันเยอะไปนะครับผมนะดูแล้วมันลกลุงลังอีลุงตุงนางอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผมนะฮะแต่ส่วนตัวพี่มองว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับผมนะก็เลยอยู่อันดับที่ห้าไปแล้วกันนะครับผมนะฮะอ่าอันดับที่สี่นะครับผมเป็นทางด้านของเผ่าไซบอร์กของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเผ่านี้เป็นเผ่าหุ่นยนต์นะครับผมนะหรือว่าเผ่ากันดั้มก็ได้นะครับผมนะฮะถามว่าทำไมถึงเรียกว่ากันดั้มก็ดูปีกมันสิครับผมนะคล้ายกับกันดั้มเลยนะครับผมนะฮะมีปีกเรืองแสงเรืองสีได้ด้วยนะครับผมนะฮะก็เป็นปีกหุ่นยนต์แหละนะครับผมเข้าใจอยู่นะครับแต่ด้วยความที่แบบว่าเออมันค่อนข้างที่จะโกงนะในรูปแบบของ skill นะครับผมนะพี่เองก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับผมนะก็เลยให้มันอยู่อันดับที่สี่ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะอันดับที่สามนะครับผมเป็นทางด้านของเผ่าฟิชแมนนะครับผมนะฮะซึ่งเผ่านี้พี่พูดตรงๆนะว่าพี่ชอบมากๆพี่อวยมากๆด้วยนะครับผมนะฮะเป็นเผ่าเดียวนะครับผมนะที่ทำให้พี่ล่าค่าหัวนั้นมาถึงณจุดๆนี้ได้นะครับผมนะฮะเป็นเผ่าที่แบบโอ้โห รอดตรงรอดตายนี่คือแบบไม่ต้องห้อยพระคือแค่กด skill เผ่าก็รอดตายแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเป็นเผ่าที่ทำให้เรายื้อชีวิตนะครับผมนะฮะแบบเฉียบพลันได้โคตรดีนะครับแถมนะครับผมนะเวลามันตื่นแล้วเนี่ยนะครับผมนะแม่งโคตรเท่นะครับผมนะดูจากสีผิวดูจากครีบหรือว่าดูจากหางที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะเลยนะครับผมนะฮะมี barrier น้ำด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเท่มากๆเลยนะครับผมผู้ชมอันดับที่สองนะครับผมเป็นทางด้านของเผ่ามิงนั่นเองนะครับผมหรือว่าเผ่ากระต่ายก็ได้นะครับผมนะฮะซึ่งเผ่านี้เนี่ยนะครับผมนะฮะหลายคนคงชอบนะครับผมนะหลายคนคงอวยกันมากๆเลยว่าเผ่ามิงเนี่ยโอ้โหโคตรเท่โคตรดูดีนะครับผมนะแต่ถ้ามองดีๆเนี่ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีแค่การวิ่งไวอย่างเดียวเลยนะครับส่วนในเรื่องของความเท่กันบ้างนะครับผมนะฮะก็ถามว่าเท่ไหมก็เท่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมนะเลยอยู่อันดับที่สองของการจัดอันดับในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะอันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของเผ่าสกายนะครับผมนะฮะพี่มองว่ามันเป็นเผ่าที่ค่อนข้างที่จะแบบ โอ พี ในเรื่องของการความสวยความเท่เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะสีมันเนี่ยมันเป็นสีทองเปล่งประกายนะครับผมนะฮะกับสีขาวแบบนวลผ่องเลยนะครับค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะมีปีกที่ค่อนข้างที่จะแบบขยับได้อะไรประมาณนี้นะครับดูแล้วมันมีอะไรแบบโอ้โหดูแบบโคตรมีอะไรเลยจริงๆนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะเป็นเผ่าที่ทางด้านของแอดมินเนี่ยเขาก็อวยด้วยนะครับผมนะฮะเห็นบอกออกบ่อยเหลือเกินก็อยู่อันดับที่หนึ่งไปละกันนะครับและสุดท้ายนะครับผมนะขอแถมอันดับที่ศูนย์ให้ละกันนะครับผมนะฮะนั่นก็คือทางด้านของเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งเผ่ามนุษย์นี้นะครับผมนะฮะหลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยพี่มันหายไปไหนนะครับผมนะตั้งแต่อัปเดตที่แล้วแล้วนะครับผมนะฮะยังไม่เห็นมี spoil เลยว่าทางด้านของเผ่ามนุษย์เนี่ยหน้าตารูปร่างเนี่ยมันเป็นเช่นไรนะครับผมนะมีรูปแบบ skill แบบไหนมีสีอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะบางคนก็คิดไปต่างๆนานานะครับผมนะบางก็บอกว่าเฮ้ยเป็นเผ่าที่ไม่ค่อยมีคนใช้เขาก็จะเอาออกหรือว่าปลดออกอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีนะครับผมนะฮะเขาเพียงแค่ไม่ได้ spoil นะครับผมนะเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยยังถูกปกปิดเป็นปริศนาอยู่นะครับผมนะยังไม่มีใครทราบเลยแม้แต่แอดมงแอดมินเองเขาก็ยังไม่ทราบเลยปะโทนะครับผมนะเป็นถึงขั้นแอดมินยังไม่รู้เลยว่าเผ่าไหนมันตื่นหรือไม่ตื่นเออนะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะกับห้าอันดับเผ่าที่เท่ที่สุดนะครับผมนะฮะมีเผ่าไหนที่มีความคิดเห็นตรงกับพี่บ้างนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมนะฮะหรือคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะที่มีความคิดเห็นต่างกันอย่างไรเนี่ยนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะว่าเผ่านู้นควรอยู่อันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
So you're still thinking.